มีบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง เพิ่งจะปล่อยอาวุธทางการเงินที่แหกทุกกฎเกณฑ์ มันให้ผลตอบแทนเฉลี่ยระดับเดียวกับตลาดหุ้น แต่มีความเสี่ยงด้านราคา ต่ำเตี้ยเรี่ยดินพอๆกับการเอาเงินไปฝากธนาคาร ฟังดูเหมือนเรื่องต้มตุ๋นใช่ไหมครับ เหมือนพวกแชร์ลูกโซ่ที่ชอบมาเล่าให้เราฟังใช่ไหม เซอร์ไพรส์ครับ มันมีอยู่จริง และมันกำลังจะเปลี่ยนเกมไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของหลอดดูดยักษ์ ที่จะสูบเงินหลายล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่โลกของบิตคอยน์โดยคนธรรมดาอย่างเราต้องรู้ไว้ ไม่ใช่เพื่อจะไปซื้อตาม แต่เพื่อจะเข้าใจว่าเกมของคนใหญ่เขาวางหมากกันยังไง และเราจะพลิกมุมมองมาเป็นอาวุธของเราได้ยังไง ขอต้อนรับสู่ Turning Point Studio ครับ ช่องที่เชื่อว่า คนตัวเล็กไม่จำเป็นต้องเล็กตลอดไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่เรียกว่า S T R C อ่านว่า Stretch นวัตกรรมล่าสุดจากบริษัทที่ชื่อว่า MicroStrategy ของตาแซม เอ้ย Michael Saylor พ่อทูนหัวแห่งวงการบิตคอยน์นั่นเอง S T R C นี่มันคืออะไรกันแน่ พูดภาษาชาวบ้านสุดๆเลยนะ มันคือชุดปลดคนตายที่ถูกออกแบบมาอย่างโคตรฉลาด ลองนึกภาพตามนะ คุณมีหุ้นตัวหนึ่งที่ราคามันถูกล็อกไว้ให้นิ่งอยู่ที่ประมาณร้อยดอลลาร์ตลอดเวลา ไม่สวิงขึ้นลงให้หัวใจวายเหมือนหุ้นตัวอื่น แต่มันดันจ่ายเงินปันผลให้คุณเริ่มต้นที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ย้ำว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี จ่ายเป็นเงินสดทุกเดือนด้วย เงินฝากธนาคารให้คุณเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่มันมากกว่าเป็น สิบ สิบ เท่า ยังไม่พอ ความปลอดภัยของมันสูงมาก เพราะ MicroStrategy เอาบิตคอยน์ที่ตัวเองมีอยู่เป็นตันๆเนี่ย มาค้ำประกันไว้แบบหนาเตอะ คาดว่าณวันที่เปิดตัวนะ มูลค่าบิตคอยน์ที่ค้ำประกัน สูงกว่ามูลค่าของ S T R C ที่ขายไปถึง เจ็ด เท่า เหมือนคุณให้เพื่อนยืมเงินร้อยหนึ่ง แต่เพื่อนเอาทองคำมูลค่า เจ็ดร้อย มาวางค้ำไว้ โคตรอุ่นใจ และที่กวนประสาทที่สุดคือ อัตราเงินปันผลของมันจะไม่มีวันถูกปรับให้ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานที่ชื่อว่า S O F R พูดง่ายๆ คือมันการันตีว่าผลตอบแทนที่คุณได้ จะสูงกว่ากองทุนตลาดเงิน หรือพวกที่พักเงินปลอดภัยอื่นๆ เสมอ แถมถ้าเดือนไหนบริษัทเกิด short จ่ายปันผลไม่เต็มจำนวนใช่ไหม ยอดที่ค้างจะถูกเอาไปทบต้นในดอกเบี้ยปัจจุบันทันที เหมือนติดหนี้มาเฟียเลยครับ ดอกเบี้ยเดินตลอดเวลา สรุปง่ายๆ ในหนึ่งประโยค S T R C คือตราสารที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่ดันไม่มีความเสี่ยงด้านราคาเหมือนหุ้นทั่วไป เอากำมันสิ
คำถามคือ มันทำได้ยังไงวะ ทำยังไงให้ราคาหุ้นมันนิ่งอย่างกับรูปปั้นได้ขนาดนั้น นี่แหละครับคือความอัจฉริยะของมัน MicroStrategy ได้สร้างกลไกที่ทำงานกึ่งกึ่งอัตโนมัติเอาไว้ เหมือนมีหุ่นยนต์คอยคุมราคาอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าราคาหุ้นมันเริ่มขยับขึ้นไปเกิน หนึ่งร้อยเอ็ด ดอลลาร์ แปลว่าอะไร แปลว่าคนอยากได้เยอะเกินไป ของกำลังจะขาดตลาด หุ่นยนต์ของ MicroStrategy ก็จะทำงานทันที อาจจะด้วยการลดของแถม คือลดอัตราเงินปันผลลงนิดหน่อย เพื่อลดแรงจูงใจ หรือไม่ก็ผลิตของเพิ่ม คือออกหุ้น S T R C มาขายเพิ่มซะเลย เพราะของในตลาดเยอะขึ้น ราคามันก็กลับลงมาที่เดิม ในทางกลับกัน ถ้าราคาหุ้นมันร่วงลงไปต่ำกว่า เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ แปลว่าคนเทขายเยอะเกินไป หุ่นยนต์ก็จะทำงานอีกครั้ง อาจจะด้วยการเพิ่มของแถม คือประกาศเพิ่มอัตราเงินปันผลให้สูงขึ้นไปอีก เพื่อล่อให้คนกลับมาซื้อ หรือไม่ก็หยุดออกหุ้นเพิ่ม กลไกพวกนี้มันอาศัยแรงจูงใจของตลาดนี่แหละครับ ในการบีบให้ราคาวิ่งกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเอ็ด ดอลลาร์อยู่เสมอ โคตรฉลาด และเป้าหมายที่แท้จริงของไอ้ของสิ่งนี้คืออะไร มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใคร นี่คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดครับ S T R C ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับหุ้น Tesla หรือ Nvidia นะครับ มันไม่ได้ถูกสร้างมาให้เราไปเก็งกำไรส่วนต่างราคา แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหลอดดูดยักษ์ครับ หลอดดูดที่จะไปดูดเอาเงินจากตลาดเงินสดที่มีขนาดใหญ่โตมหาศาล เงินที่นอนนิ่ง ๆ ไม่ได้ทำอะไร เงินของพวกสถาบันใหญ่ ๆ กองทุนต่างๆ หรือแม้แต่เงินฝากในธนาคารของเราๆท่านๆ นี่แหละครับ ลองดูขนาดตลาดที่มันเล็งไว้นะครับ อันดับแรก กองทุนตลาดเงิน Money Market Funds ที่มีมูลค่ารวมกัน เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ล้านล้านดอลลาร์ กองทุนพวกนี้ให้ผลตอบแทนต่ำๆ แค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นิด ๆ เพื่อให้นักลงทุนใช้พักเงิน S T R C เดินเข้าไปตบไหล่และบอกว่า เฮ้เพื่อน มานี่สิ ฉันให้ผลตอบแทนสูงกว่าเกือบ สอง เท่า แต่เงินต้นนายปลอดภัยเหมือนเดิม อันดับที่ สอง ตั๋วเงินคลังระยะสั้น มูลค่า ห้าจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ เหมือนกันเลยครับ S T R C คือทางเลือกที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด อันดับที่ สาม ที่พีคที่สุด บัญชีเงินฝากดอลลาร์ทั่วโลก มูลค่า สิบแปดจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ เงินที่เราฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยน้อยนิดนั่นแหละครับ เพราะอะไร เพราะธนาคารเอาเงินเราไปลงทุนต่อ แล้วแบ่งเศษเงินให้เราไง S T R C คือการตัดตัวกลางทิ้ง คือการที่นักลงทุนสามารถรับผลตอบแทนนั้นได้โดยตรงเต็มๆ และสุดท้าย ตลาด Stablecoins มูลค่า สองแสนห้าหมื่น ล้านล้านดอลลาร์ S T R C ก็เปรียบเสมือน Stablecoins ของ Wall Street ที่มีราคาคงที่เหมือนกัน แต่เหนือกว่าตรงที่มันจ่ายปันผลให้คนถือด้วย ซึ่ง Stablecoin ทั่วไปทำไม่ได้ เห็นภาพหรือยังครับ นี่คือกลไกที่จะค่อยๆ สูบเงินมหาศาลจากตลาดเงินเก่าๆ เหล่านี้ ให้ไหลเข้ามาที่ MicroStrategy และสุดท้าย เงินทั้งหมดนั้นจะถูกเอาไปทำอะไรครับ ใช่แล้ว เอาไปซื้อ Bitcoin
ทีนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ และคนธรรมดาอย่างเราเกี่ยวอะไรด้วย ขอย้ำดัง ๆ อีกครั้งนะครับ และนี่ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินโดยเด็ดขาด ผมแค่คนเล่าเรื่องกวนๆ คนหนึ่งที่เห็นโอกาสในการเรียนรู้จากเกมของคนใหญ่ S T R C เหมาะสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะรายย่อยหรือสถาบัน ที่ต้องการพักเงินสดไว้เฉยๆ อาจจะรอจังหวะลงทุนในสินทรัพย์อื่น แต่ไม่อยากให้เงินมันนอนนิ่งๆ อยากให้มันทำงานสร้างผลตอบแทนสูงๆ โดยที่เงินต้นไม่หาย มันคือที่จอดรถซุปเปอร์คาร์สำหรับเงินสดของคุณครับ มันไม่เหมาะสำหรับคนที่หวังว่าราคาหุ้น S T R C จะพุ่งจาก ร้อย ไป สองร้อย ดอลลาร์ ถ้าคุณคิดแบบนั้นไปซื้อหวยอาจจะเร็วกว่าครับ พูดอีกอย่างให้เห็นภาพนะครับ S T R C มันมอบผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของดัชนี S and P ห้าร้อย หรือตลาดหุ้นอเมริกาในระยะยาว ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่กลับมีความเสี่ยงด้านราคาใกล้เคียงกับศูนย์ ใกล้เคียงกับการเอาเงินไปฝากธนาคาร นี่คือจุดที่ทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าทึ่ง และโคตรจะพลิกเกม มันคือการแหกกฎ High Risk High Return ที่เราเคยท่องจำกันมา แล้วภาพใหญ่คืออะไร ผลกระทบต่อ Bitcoin คืออะไร การเปิดตัว S T R C ครั้งนี้ ประสบความสำเร็จถล่มทลายครับ ระดมทุนไปได้ถึง สองจุดสี่เจ็ดสี่ พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้เกือบ ห้า เท่า และเงินก้อนนี้ทั้งหมดกำลังจะถูกนำไปไล่ซื้อบิตคอยน์ในตลาดโดยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะมีแรงซื้อมหาศาลก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มเข้ามาในตลาดบิตคอยน์ซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยพยุงราคา และอาจจะผลักดันให้มันสูงขึ้นไปอีก แต่นั่นเป็นแค่ผลกระทบระยะสั้น มองให้ไกลกว่านั้น สิ่งที่ไมเคิลเซลเลอร์กำลังทำคือการสร้างสะพานที่แข็งแรงที่สุด เพื่อเชื่อมระหว่างโลกการเงินเก่า ที่มีเงินสดมหาศาลนอนอยู่ กับโลกการเงินใหม่อย่างบิตคอยน์เขาไม่ได้แค่นั่งซื้อบิตคอยน์เฉยๆ เขากำลังเล่นเกมหมากรุก ห้า มิติ เขากำลังสร้างเครื่องจักรทางการเงินที่ซับซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆบทเรียนสำหรับคนตัวเล็กอย่างเราคืออะไร เรามักจะกลัวในสิ่งที่เราไม่มี ไม่มีทุน ไม่มีเส้น ไม่มีทีม แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิครับ MicroStrategy ไม่ได้ใช้แค่เงินสดของตัวเองไปไล่ซื้อบิตคอยน์อย่างเดียว เขาใช้สมอง เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในการออกแบบเครื่องมือทางการเงินที่แยบยลเพื่อไปดูดเอาเงินของคนอื่นมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง และวิสัยทัศน์ของเขา นี่แหละครับ คือ turning point จุดเปลี่ยนมันไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณมีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าคุณคิดยังไง เรามักจะมองว่าไม่มีเงินคืออุปสรรค แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นฟิลเตอร์ชั้นดีที่กรองความคิดห่วยๆออกไป จนเหลือแต่ไอเดียที่คมกริบ และทำได้จริงภายใต้ข้อจำกัด คนตัวเล็กอย่างเรามีข้อได้เปรียบที่คนตัวใหญ่มองข้าม เราเจ็บได้เร็วและเจ็บได้เล็ก แต่คนใหญ่อย่าง MicroStrategy ถ้าพลาดทีหนึ่งคือหายนะระดับโลก ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ให้กับข้อจำกัดของตัวเองครับ เพราะจริง ๆ แล้วจุดที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่จุดใหญ่ ๆ ที่อยู่นอกตัวเรา แต่เป็นจุดเล็ก ๆ ในความคิดของเราเอง ที่บอกว่าเราทำไม่ได้หรอก เราตัวเล็กเกินไปสำหรับเกมนี้จำไว้นะครับ เกิดมาเล็กไม่ได้แปลว่าจะเล็กตลอดไป สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้คือข้อพิสูจน์ว่ามีแค่สมองสองมือ ก็สามารถออกแบบกลไกที่จะสั่นสะเทือนโลกการเงินได้ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะใช้สมองสองมือของคุณ เพื่อสร้างจุดเปลี่ยนของตัวเองแล้วหรือยัง